สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพอกันทางช่องลุงวิมลคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งน้ำด้วยครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆกาสำหรับเสาร์มื้อนี้พี่น้องเป็นเสาร์วันเสาร์ที่ยี่สิบ เดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้อง พามาอยู่ทั้งตลาดนัดโคกระบือทั้งอันบ้าน โคก เจริญพี่น้องอำเภอสว่างจังหวัดสกลนครเลยพี่น้องเด้อ พามาเบิ่งบรรยากาศตลาดพี่น้องพามาสอบถามราคางัวราคาควายพี่น้องมื้อนี้ควายโอ้ยพี่เลิกหลายพี่น้องควายหลาย มามาเบิ่งนำกันพี่น้องว่าจังเป็นจังไดราคามื้อนี้มันคือหลายแต่ควาย แต่ในห้างกับเขามาหลายคือกันล่ะพี่น้อง ควายหลายควายเลี้ยงกับหลายหลายเด้มื้อนี้ควายงามเขามาหลายตัวอยู่ ผู้ใดอยากได้ควายเลี้ยงเขามาเบิ่งเอาพี่น้อง ราคาก็ ว่ามันดีกว่าเก่าอยู่ แต่ ควายเนื้อก็หลาย ควายงามๆเหมือนมีหลายอยู่เด้พี่น้องเดี๋ยวเลาะเบิ่งให้แต่ว่ายังมืดอยู่ ก็เดี๋ยวมาใส่อาศัยอยู่หมองมันแจ้งนี่มันหมองมีสปอตไลท์นี่ มันยังเห็น อ่ะมาเบิ่งนำกันพี่น้องแม่บักใหญ่เลย มันม่านอยู่บ่ล่ะนี่ม่านบ่ โอ้ควายเลี้ยงเนาะ สูงร้อยสี่สิบเท่าใด สี่สิบสี่สมยังละไว้
บ้านสมบัติ
โอ้สมพอบ้านๆไว้ราคาเพิ่นอยู่เท่าไหร่ล่ะนี่
สี่หมื่นปลาย
สี่หมื่นเอาก็บ่แพงปานใดเนาะ ควายปกใหญ่พี่น้องราคาสี่หมื่นปลายมันหลายปานใด
ปลายพันหนึ่ง
โอ้สี่หมื่นเอ็ดนี่เนาะ โอ้แล้วยังเป็นราคาห้องอีกนี่พี่น้อง สายเลี้ยงเด้อผู้ใดสนใจก็โทรเขามามีเบอร์โทรบ่เนาะ บ่มีเนาะทางใดบ้านเฮา
บ้านหนองหลวง
บ้านหนองบัว เนาะโอ้หนองหลวงเพิ่นมาแต่หนองหลวงพี่น้อง พุ่นน่ะ เพิ่นว่าสี่หมื่นเอ็ดนี่เด้เพิ่นห้องซื่อๆเด้
แค่ลูกบ่
ตัวเดียวมันมันในท้องเนาะ ท้องมันเพิ่นประกันท้องให้ ท้องประกันท้องให้แต่ว่าเพิ่นบ่มีเบอร์พี่น้อง
เออเป็นแสนเลย
อันนี้ขายไปแล้วซั่นนี่ ยังว่าขายควายเลี้ยงคือกัน ควายเลี้ยงพี่น้องอยู่เลาะไฟนะมันเห็นหงมันทันได้แจ้งคักแม่ลูก ลูกจักตัวแล้วนี่
หกเจ็ดตัว
ฮอดเจ็ดแล้วบ่ โอ้สูงร้อยสี่พี่เนาะ สี่ปลายราคาหลายปานใด
หกหมื่นสอง
โอ้หกหมื่นสองพันพี่น้องราคาห้องเนาะ ลูกยังบ้านนี่ ลูกตัวผู้พอมันได้ไหม
บักกะนั่นบักกะทิ้งคู่
ก็ทิ้งคู่
เออบักกะทิ้งคู่
<laughs> โอ้งามงามดีเนาะ
วันหนึ่งนคร
โอ้หนึ่งนครพอคนนั่นพี่น้องโอ้นี่พี่น้องงามๆเลยนี่
พวกหนึ่ง
หกหมื่นเท่าไรก่อนนี่
หกหมื่นสอง
หกหมื่นสองตัวนี้เท่าไรตัวนี้
ห้าหมื่น
โอ้อันนี้ว่าแพงเนาะตัวนี้เนาะห้าหมื่นเนาะ ลูกแม่บ่
ลูกก็คือกัน
ลูกเถิกแต่มันยังหมื่นพี่น้อง
ลูกบักกะทิ้งคู่
ห้าหมื่นตัวนี้ตัวนี้หกหมื่นสอง ราคาห้องต่อรองได้เนาะเบอร์เฮาศูนย์ยังเนาะ
ลองได้
ศูนย์ยังละเบอร์
เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามเก้
สามเก้าเจ็ด เจ็ดสี่ศูนย์แปดพี่น้องเอาผู้ใดอยากได้ควายเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อ นี่
ร้อยสี่สิบปลายอยู่ดอก
ควายอินเตอร์เมงมากแม่ใหญ่พี่น้องนี่เบิ่งเอาโลดนี่ ราคาก็พอซื้อเลี้ยงอยู่สำหรับผู้ใดสิหาควายเลี้ยงพี่น้องมีโอกาสแล้ว ลูกได้เดือนเดียวงามมาสั่นตัว เอาโทรมาสอบถามเบิ่งเอาพี่น้องอ่องไว้สิบห้า มันขายบ่ฮอดดอกเนาะ ตัวแม่เด้เนาะ
ให้เพิ่นสิบสี่แล้วนี่
ให้สิบสี่ล่ะ
เอาสิบสี่ห้าร้อยไผเจ้าก็เอา
โอ้เพิ่นให้สิบสี่แล้วเพิ่นพอจะได้ได้สิบ สี่ห้าร้อยว่าเพิ่นห้องสิบห้า
เป็นตัวล่ามได้หรอ
ล้านได้ล่ะ อืม นี่พี่น้อง แม่สาว ห้องไว้สิบห้าขายขายสิบสี่แม่ลูกนั่นเด้สันน่ะ
แม่ลูกมาสี่หมื่นครับ
โอ้นี่บ่ อันนี้เพิ่น สี่หมื่นเหรอเอามันลูกตัวเดียวกันบ่นี่ เพิ่นว่าสี่หมื่น ลูกแม่เดียวสามตัวนี่นั่นบ่ทั้งสามนี่จักบาทบัดนี่ <laughs> หัวหน้า โอ้ยหัวหน้าก็เป็นหัวหน้าดอก <laughs> อยากน้ำขายควาย <laughs> เพิ่นยังค้าขายควายเพิ่นอยู่พี่น้องเพิ่นลูกย่านเพิ่นลูกค้าหนีก่อน แต่ว่าลูกมันเพิ่นจะได้สิบจะได้สิบสี่ห้าร้อยว่าซั่นเจ้าห้องสิบห้า แม่มันนี่สี่หมื่นมันก็สิห้าหมื่นนี่ละบ่เกินดอกหกหมื่นบ่ฮอดดอก มาเบิ่งไปพ่อเขามาเบิ่งใกล้ๆพี่พ่อ จะเบิ่งไก่หลายเบิ่งควายนั่น นี่พ่อซื้อแล้วนี่ แม่นางน้อยนี่
ขามันก็ใหญ่ มันบ่คืออันนั้นนี่พอ มันบ่คืออันนั้น
อืม พระเจ้าต่อราคาอยู่
อย่าไปบ่ายโตมัน
สามสี่ห้าถือตัวจักบาทอันนี้
ตัวละหมื่นได้ปลายนึง
โอ้หมื่นกว่าหมื่นกว่าติ อัน หมื่นสามหมื่นสี่ว่าซั่นพี่น้องมีอยู่ห้าตัว
หาตัว
อันดอนเด้ซั่น
ดอนน่ะกะ สองพันสิบสอง
โอ้สิบสองคือกันเอาแม่ตัวดอนนี่เนาะ นี่พี่น้อง เพิ่นว่าสองพันว่าซั่นสิบสองได้สองพันอันนี้สิบสามบ่นี่ สิบสามสิบสองตัวนั้นเด้นั่น
นี่ก็สิวางสองพันนี่ละ
สองพันคือกันเนาะ
ตัวนี้ละ
เอามันก็ว่าแพงเด้เนาะ
จะข้อได้ไว้ได้หนึ่ง
โอ้แม่ลูกเดินโอ้แม่ม่าน
จะข้อได้ไว้
แม่ม่านเด้พี่น้องมันมีลูกในท้อง
เก๋มัน
นี่เนาะ เพิ่นว่าแม่ม่านนี่สิบสองว่าซั่นมื้อนี้นี่แม่
เดือนนี้แหละนี่
หมื่นสองพันก็ ขายว่าซั่นหรือห้องหรือต่อได้อีกอยู่ หมื่นสองนั่น โอ้ยังต่อได้อีกเด้พี่น้องนี่หมื่นสองนี่เพิ่นว่า ต่อได้หาบ่หลายว่าซั่นเพิ่นว่า เบอร์เฮาศูนย์หยังละบัดนี่
เขาบอก
ศูนย์แปดสี่
แปดสามศูนย์
แปดสามศูนย์ แปดเจ็ดสองแปดเนาะพ่อใหญ่ดำ นี่พี่น้องห้อยดำเด้อนี่เด้อนี่เด้อนี่สิบสองหนึ่งนี่
นี่นั่นน่ะจะคลอดเดือนห้องเลยละ
เออใกล้สิออกลูกแล้วเพิ่นว่านี่หมื่นสองพันหนึ่งผู้ใดอยากได้โทรเข้ามาสอบถามมือเอาพี่น้องนี่
ที่ได้แม่
แก้วฟ้าหน้าห้ำบ่หรือแก้วฟ้าธรรมดา
แก้ฟ้าอันอีหลีเด้
แก้วฟ้าอีหลีนี่บ่
แก้ฟ้าอีหลีเลย
สามหมื่นสองพัน
สามหมื่นสองพัน้
โอ มันก็ได้อยู่ราคาดีอยู่สัน มันมันยาวมันหันยาวเนาะมันบ่หนาเนาะแต่ว่ามันมันบางมันยาวแต่ว่ามันหันยาวอยู่นี่พี่น้องเพิ่นขายกันนะ เพิ่นว่าเพิ่นขายสามหมื่นกับสองพันขายไปเวียดขายรูปแก้วฟ้าเนาะตัวแม่เนี่ยเนี่ยแม่สาวบ่
แม่สาวเสียว
แม่สาวเขียวเขียวกำลังสิทายพี่น้องงามๆ
มาเรียนเอาละละก็เถอะ
เนาะ เวียดเอาแล้วเวียดเอาแล้ว เขาเจ้าเสือเบิดแล้วฟังนี่ โพนสีไปเบิดเลย โอ้ ตัวน้อยนี่บ่
เข้าไป
เศร้าแปด บ่นึกว่ามันสิบแปด นั่นก็แม่นบ่บักนั่น
บ่แม่นครับ
โอ้ลูกยังล่ะนี่
ลูกผิดริมโขง
โอ้
งามเนาะป้าเนาะ
ราคา ตัวแม่แม่นางแม่สาวเนาะ
แม่สาว
สองหมื่น
สองหมื่นแปด
แปดพันราคาห้องเนาะ
ครับผม
ราคาห้องต่อรองได้พี่น้องมาจากตัวละพ่อเฟื่อง
มาตัวเดียวเขานี่แหละครับ
มีตัวเดียวแขนๆเลยงามๆพี่น้องสองหมื่นแปดพัน สูงร้อยสามสิบฮอดได้เนาะ อืม
ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงหนึ่ง
นี่พี่น้อง
เพชรลำโขงอะไร
เพชรลำโขงโอตี
เพชรลำโขง
เนาะเอาเบอร์เฮาศูนย์หยังบ้านนี่
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองห้าห้า
สองห้าห้า
หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดสวัสดี
หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจพี่น้องสายเลี้ยงเด้อพี่น้องควายเลี้ยงงามๆเลย
สายเลี้ยงสายเลี้ยง แต่เขาขายแสนกว่าอยู่ซ้ำเนี่ย
เนาะ สองหมื่นแปดพันราคาห้องต่อรองได้พี่น้องเอาสนใจโทรเข้ามาไว้ๆน้อง มีแต่ควายงามๆหมดนี่ลูกลูกยังเกาะ
ลูกบิ๊กบุรีรัมย์
บิ๊กบุรีรัมย์ เถิกหรือแม่ล่ะ
เพิร์ครับ
โอ้ลูกเถิกบักเถิก อืมมันสูงเท่าไหร่นี่ บิ๊กบุรีรัมย์
สูงร้อยเจ็ดสิบห้า
ร้อย
ปีหน้าปี
ร้อยเศร้ากว่าเลยเนาะเท่าไหร่ราคาเพิ่น
เก้าเจ็ดครับ
สองหมื่นเจ็ดพันโอ้เล็บก็ดีพี่น้อง
ซื้อได้สองตัวในเพชร
เล็บดีเด้เล็บดีเด้
เจ็ดสิบสองเดือน
โอ้ได้สิบสองเดือนมาติ ปีพอดีเนาะ เศร้าเศร้าอะไรก็
เก้าเจ็ดครับ
สองหมื่นเจ็ดพัน เป็นพอพันใดได้พี่น้องงามๆไม่น่ามันเมืองเด้ นี่พี่น้อง ราคาห้องต่อได้อีกเนาะต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจเห็ดพอพันลูกบิ๊กบุรีรัมย์มีเอกสารบ่ล่ะ
มีครับมีครับ
เอกสารครบพี่น้องเอาเบอร์มาซื้อศูนย์อย่างเนาะ
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
สอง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 หก
สองสองหก
ห้าเก้าห้าห้าครับ
ห้าเก้าห้าห้าลูกบิ๊กบุรีรัมย์มาสั่นพี่น้องเบิ่งรถงามงามแม่ เอาผู้ใดสนใจเห็ดพอพันธุ์เด้อพี่น้องเด้อนี่ นี่ ผู้งามๆเลยพี่น้อง เอา แต่รถของเจ้าบ่แม่ลูกนี่
ของไผ่หน่อยแม่ลูกเนี่ย ของผมครับของผม
จักบาทอันนี้
หกหมื่นห้าครับ
มันแม่มันม่านบ่
แม่มันบ้านสิได้กินปีใหม่นี่ผม
โอ้เพิ่นว่าปีปีใหม่สิออกแล้วว่าสิจะไปเข้าดาวอยู่ว่าซั่นหกหมื่นเท่าไหร่
ก็ขายมันซ้ำเดี๋ยวผมเอาไปเข้าดาว หกหมื่นห้าครับ
หกหมื่นห้าพัน
ผมแม่นแม่ลูกนี่มันคนละตัว
เอ้านึกว่ามันแม่ลูกติ
ผมขายแล้วตัวนี้
โอ้อันนี้แม่สาวแม่สาวจักบาทนี่
แม่สาวสามหมื่นสี่ครับ
โอ้สามหมื่นสี่ นี่พี่น้องสูงเท่าไหร่ฮะ ร้อยสามสิบเท่าไหร่
วัดเบิ้งวัดร้อยเจ็ดสิบกว่าวัดยังรถบัด
วัดทั้งรถพ่อมันก็ได้ละร้อยเจ็ด แต่โตมันก็เสียมาร้อยสามเนาะ
ร้อยสามกว่าแล้วครับ
ได้เนาะ สามหมื่นเท่าไหร่ก่อนนี่
สามหมื่นสี่ครับ
สามหมื่นสี่ตัวนั้นเนี่ยบัดนี่
ตอนนั้นสามสิบเอ็ด
โอ้สามสิบเอ็ดกับสามหมื่นสี่นี่พี่น้องแม่นี่ม่านแล้ว
ที่ได้ไปยิบเก้าได้นี่
สิออกวันที่ยี่สิบเก้า นี่ เพิ่นว่ามันม่าน
เพชรลำโขงครับเพชรลำ
เพชรน้ำของมันในท้องมันนี่ เพิ่นว่าเพชรลำโขงว่าซั่น ฮะผู้ใดอยากได้สนใจโทรเข้ามาเบอร์เฮาเด้บัดนี่
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์ห้าหนึ่ง
แล้วก็
ศูนย์ห้าหนึ่งครับ
ศูนย์ห้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าศูนย์เจ็ด
ศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดพี่น้องเอาผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามา มาชีวิตเด้อบ่มันมาเม็ดเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> มามีชีวิตเด้อบ่มันมาเม็ดเด้อวัยรุ่นมากมาเด้อมันคนละมา
แม่น
อืมมาแม่หรือมาผู้ล่ะ
หมาหมูครับ
จักบาทล่ะ
อ่านนั่น
ห้อยรถ
ของผมฮะ
จักบาทล่ะ
ผมห้องไปสองหมื่นห้าครับ
อ้าวพอซื้อได้เนาะสองหมื่นห้า
อ่านมันแถมอะไรมันแพงอยู่เลยอ่าน
โอ้อ่านเจ็ดหมื่นจะอ่านเนาะ <laughs> อ่านเจ็ดหมื่นพุ่นเด้ออ่านตัวมันคักๆนั่นบ่ได้ถูกเด้ออ่านธรรมดานี่ก็สี่หมื่น
มองนั่งไหมครับพี่
เออธรรมดานั่นสี่หมื่นเว้ยอันหันย่างดีอันเจ็ดหมื่น
มาปลอมเลยนี่
ฮะ
มาปลอม
มาปลอมบ่
มันบ่ดีดเด้
<laughs> โอ้ยเพิ่นก็อยากได้มาดีดบัดนี้ <laughs> เอาโรยหลอดใหญ่หลาย
มันต้องสมกับตัวมันดิ
โอ้
ยินว่าเขาเจ้าขายมาละรวยนะผมเลยเอามา
โอ้เลือกเอามามาขายลองเบิ่งติ
เออแล้ว
มามันคนละแบบ <laughs> มานั่นนี่วัยรุ่นบ่มักนะ
ยังมาแล้ว
อันมาวัยรุ่นมักมันมาคนละแบบ <laughs> โอ้นั่นเด้สดนั่นนั่นนะนั่นนะ นั่นนะนี่ไกลๆเด้พงพัดหันไปแล้วพงพัด <laughs> หนีได้เจ้าอย่าเด้มันสิ ขาหลังเด้ขาหลัง เออโอ้สองหมื่นเท่าไหร่ก็ สองหมื่นห้าบ่หรือสองหมื่นนึงก็
นี่ตัวหนึ่งเด็ด
คุณโลด สองหมื่นนึงก็
สองหมื่นห้าครับพ่อ
โอ้สองหมื่นห้าเพิ่นห้องไว้พี่น้องผู้ใดอยากได้มาเด้อ
โอ้ย มีเงินไปตีหด
เบอร์เฮาศูนย์หยังล่ะ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
ศูนย์สองหก
ศูนย์สองหก
แปดหนึ่งสามศูนย์
แปดหนึ่งสามศูนย์พี่น้อง แต่ว่ามันเป็นมาเม็ดเด้อพี่น้องเด้อมาแท้ๆเด้อนี่ <laughs> เออแต่ว่าก็ดีดอยู่เมื่อกี้นี่ดีดสองขาหลัง ดีดีอยู่อะไรไปเลย
เปิดไว้สี่สิบห้า
สี่หมื่นหาลูกยังบัดนี่
มันก็ เน่าวนผู้เขาเจ้าน่ะเขาเจ้า
โอ้เขาเจ้าเสียเขาเจ้าจักเอาสมดีอยู่แต่ว่าหันบ่เห็นใบมัน
เสียแล้วนะ ดีอยู่บ่เห็นใบ
เจ้าของเพิ่นบ่อยู่เพิ่นไปเมื่อบ้านเก่าแล้ว
ว่าสินำไปถามโมเมนสี่
อืมเนาะ สูงร้อยสี่บ่
สี่สิบสามบวกครับ
ร้อยสี่สิบสามมันม่านบ่นี่
สี่เดือนแล้ว
โอ้สมยังไว้ โอ้ปัญหาเรื่องสมมันบ่ฮู้จัก แต่ว่าม่านสี่เดือนราคาห้องไปเท่าไหร่ก็
สี่สิบห้า
สี่หมื่นห้าพันเด้พี่น้องไงงามอยู่ดิ
ควายงามเป็นควายงาม
ไว้งามแข้งขาเล็บดีอยู่พี่น้องเนาะ
ตะลักควายไทยครบ
อีกลักตาแต้มแต้มจำเพิ่นว่าอ่องข้อใส่ถุงข้าวขาอย่างดี
ครบเลย
ครบขวัญนาก็มี
มีตำหนิกินยา
นี่บ่ตะหนูบ่มีพี่น้อง ราคานี่ต่อได้เนาะ
ครับ
ผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อเบอร์ติดต่อเขาศูนย์ยังล่ะ
เก้าศูนย์
ศูนย์ยังก็
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
สามสี่ศูนย์
สามสี่ศูนย์
เจ็ดเจ็ดสองหนึ่ง
เจ็ดเจ็ดสองหนึ่งเอาพี่น้องผู้ใดสนใจโทรมาหอยใหญ่ทั้งสว่างเด้อพี่น้องเด้อ
ควายงามควายงาม
ไว้งาม อืม เท่าไรราคาเพิ่น ห้าหมื่นบ่ ห้าหมื่นปลายปลายจักบาทอ่ะ ห้าหมื่นว่าซั่นงามพี่ดี ลูกบ่ไหนแม่ลูกขาวจุนพูนอยู่ ของไผล่ะเจ้าของเพิ่น โอ้นี่ลูกเพิ่นพี่น้อง ฮะของห้อยเท่บ่ โอ้งามลูกมัน จักลูกอีหยังดอกเพิ่นห้องไว้ห้าหมื่นพี่น้องแม่ก็ลูก เจ้าของเพิ่นบ่อยู่เจ้าของเพิ่นไปใส่
จักว่า
ของไผล่ะ
จักของใครเมื่อไร
บ่เห็นเจ้าของเนาะ เท่เฮาบ่นี่
ไปนะอย่ามาเก็บ
เท่เท่กว่าไผนี่
เดี๋ยวแป๊บนึงของมันน่ะ
บ่ <laughs> อ้าวได้การเลย ขาวจุนพูนอยู่ ทั้งแม่ทั้งลูกงามคือกันเบิดทุกตัวพี่น้อง แต่
เออไปมันเลี้ยงควายงาม
บ่
ฮะ
แข้งขา
บ่เอา
นี่น่า
เห็นควายงามบ่ได้
เจ้าของเพิ่นไปธุระอยู่พี่น้องจักเพิ่นห้องไว้จักบาทเพิ่นว่าหาหมื่นว่าซั่น นี่พี่น้อง บ่มี <laughs> หาเจ้าของอยู่ติ โอ้ เดี๋ยวเจ้าของมันกำลังมาพี่น้อง ห้าหมื่นเท่าไรเท่นี่ ห้าหมื่นเก้าโอ้เกือบฮอดหกหมื่นตัวนี้ ลูกหยังล่ะ
ลูกลูกบอกยังนัว
แต่ว่า
ฟังอยู่คือลืม
พอพอดีอยู่
พ่อดีอยู่ครับพ่อดีอยู่
นี่เนาะลูกแรกบ่นี่
ค่อยลูกแรกครับ
ว่ายลูกแรกห้าหมื่นเก้าแม่สูงเท่าไหร่
เมียสูงร้อยสี่สิบกว่าอยู่ครับ
ร้อยสี่สิบพี่น้องห้าหมื่นเก้าเนาะราคาห้องต่อได้เนาะ
ครับครับ
เบอร์ติดต่อเขาศูนย์หยังเนาะ
ศูนย์เก้าแปดครับ
ศูนย์เก้าแปด
สามสองหนึ่ง
สามสองหนึ่ง
แปดห้าเก้าสี่ครับ
แปดห้าเก้าสี่เอาผู้ใดอยากได้ควายเลี้ยงงามๆโทรมาเลยพี่น้องเด้อนี่ จะเลี้ยงอยู่ดิ ครับสวัสดีครับค่อยพอบอกเบนพอพัน แม่หรือผู้
ตัวนี้แม่ตัวนี้ผู้
โอ้ผู้ก็แม่ลูกหยังบัดนี่
ตัวนี้ลูกบิ๊กเบิร์ด
ลูกบิ๊กเบิร์ดหลายหลายบิ๊กเบิร์ดนี่ราคา
ราคาห้องไว้สามหมื่น
สามหมื่นห้าร้อยบิ๊กเบิร์ดพี่น้องอันนั้นเด้บัดลูกหยังเตือน
อันนี้ลูกเก้าไม้เนี่ย
ไม่โอ้ของแมนหัวคือหัวใหม่เนาะ
มันเรื่องหัวใหม่ได้เนี่ย
หัวใหม่แบบนี้แหละพี่น้องเบิ่งเอาโลดนี่เท่าไหร่นี่
ตัวนี้ตัวนี้ก็ห้องไว้สามหมื่น
สามหมื่นคือกัน
แม่นขาใหญ่แข็งใหญ่
โอ้ลูกใหม่ได้จักเดือนแล้วนี่
ตัวนี้ได้สิบเอ็ดเดือนตัวนั้นก็ได้สิบเอ็ดเดือน
สิบเอ็ดเดือนทอกันเบิดพี่น้องตัวหนึ่งลูกจังก็ฮึ อันนี้ลูกใหม่อันนี้ลูกจังก็นี่
บิ๊กเบิร์ด
บิ๊กเบิร์ดพี่น้องตัวนี้ตัวแม่บิ๊กเบิร์ดเบิ่งถ่ายมัน
นี่รถจุกโป
เอกสารครบ สามหมื่นห้าพันที่
สามหมื่นห้าห้าร้อย
สามหมื่นห้าพันห้าร้อยเนี่ยลูกบิ๊กเบิร์ด
บ่แม่นสามหมื่นห้าร้อยซื่อ
ว้า สามหมื่นห้าร้อยว่าแม่นสามหมื่นห้าพันเนี่ยพี่น้องสามหมื่นห้าร้อยนี่นี่เห็นบ่นี่แม่นี่
ๆเดือดลงมาแล้ว
ลูกบิ๊กเบิร์ดอันนี้สามหมื่นซื่อ
สามหมื่นห้าร้อย
อันนี้ห้าร้อยคือกันอันนี้ลูกไม่ นี่พี่น้องความสูงก็จีร้อยเกือบร้อยสามแล้วเนาะ
ตัวนี้ร้อยสาม
ไป ตัวนี้ร้อยสามบอล
ตัวนี้ร้อยสามกว่า
นี่สามกว่าพี่น้องราคาห้องต่อรองได้พี่น้องพ่อบอกวิน
มื้อนี้แถมมีตัวดวงหนึงครับ
เพิ่นว่าผู้ใดโทรมามื้อนี้แถมมีโต้ดวงหนึ่งพร้อมเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
แปดเก้าหก
แปดเก้าหก
หกแปดเก้าสาม
หกแปดเก้าสามเอาพี่น้อง
บอกเป็นกล้วยงามครับผม
พ่อบอกเป็นควายงามด้วยพี่น้องเด้อ
ครับผมครับผม
ผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเลยพี่น้อง
เขาเงา
เนาะ
สวย
ลูกไม่ นี่ ได้การพี่น้องเอาโทรเข้ามาสอบถามเอาพี่น้อง โอ้สาวน้อยนี่หมื่นเก้าพัน
ลูกสาวเพชรลำโขงจ้ะ
ลูกเพชรล่ำโขงพี่น้อง ได้จักเดือนแล้วนี่
ได้สิบเอ็ดเดือนจ้ะ
สิบเอ็ดเดือน นี่พี่น้อง ลูกเพชรล่ำโขงหมื่นเก้าพันวะติ
แม่นจ้ะ
มาจากตัวแล้วมั้นี่
ออกมาสามจ้ะกับแม่
สามพี่น้องอันนี้แม่เพิ่นบ่นี่
บ่จ้ะอันนี้แม่สาว
โอ้อันนี้แม่สาวบ่นี่
แม่นจ้ะ
ไหวสาวแม่อะไรบัดมาใหญ่แท้
ลูกสาวบ่มพันล้านจ้ะ
โอ้เพิ่นว่าลูกสาวเบิ่มพันล้านได้จักเดือนจักปีแล้วนี่
สามปีกว่าแล้วจ้ะ
ยังพันได้สมอยู่
ผสมพันธุ์รอบนึงจ้ะ
โอ้เพิ่นว่าสมพันรอบหนึงแล้วแต่มันตกลำเลียงนิดหน่อยเนาะ
จ้าจ้าเพื่อนตัวลำเดียว
ความสูงเท่าไหร่ก่อนนี่
ร้อยห้าสิบห้าจ้ะ
เอามันท้ายแขวไปนี่
ใช่แล้วจ้ะ
ท้ายแขวซี่บ่ โอ้แขวสองคู่ โอ้เพิ่นว่าแขวสองคู่ ความสูง ร้อยร้อยห้าสิบห้าบ่ติ โอ้มันใหญ่จ้ะพี่น้องแต่ว่ามันตกน้ำเลี้ยงถ้ามันเลี้ยงดีมันสิเป็นฟางพุ่นเด้ ราคาเท่าไหร่ห้องไว้
ฟองไว้แสนเจ็ดหมื่นจ้ะ
โอ้แสนเจ็ดหมื่นราคาห้องพี่น้องราคาห้องต่อรองได้แสนเจ็ดหมื่นใส่อีกตัวหนึ่ง
จ้ะตัวหน่อยแม่สาว
โอ้แม่นางเนาะแม่นางลูกหยังแม่นาง
ตัวนี้เป็นไซส์ใบยกจ้ะ
สายใบยก ได้จักเดือนแล้ว
ตัวนี้ได้สิบเดือน
นี่สิบเดือนพี่น้องสายใบยก ราคาหลายไปเลยแม่นี่
ตัวนี้เปิดไปหมื่นสี่จ้ะ
หมื่นสี่พันนี่พี่น้อง ปล่อยเลี้ยงยังน้อยอยู่พี่น้องหมื่นสี่พัน ราคาห้องต่อรองได้เนาะ
จ้ะ
ผู้ใดสนใจพี่น้องโทรเข้ามาสอบถามเบอร์เฮาเบอร์ยังเนาะ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
เก้าแปดห้า
เก้าแปดห้า
เจ็ดแปดสามหกจ้ะ
เจ็ดแปดสามหกเอาโทรมาเด้อพี่น้องเด้อโทรมาสอบถามเอานี่ฟังนี่เขาเจ้าเอาบดแล้วเขาจนม่วนใส่กันมันเถ่าบ่นี่ บ่แม่นี่การเรียกเขาไหม เกี่ยวเขาไปหาเจ้าของ เขาเจ้าซื้อเอาบดแล้วพี่น้อง เขาใส่ไปเวียดล่ะสีแดงๆนี่ ไปเวียดแล้วไปเวียดแล้ว